การศึกษาแบบ Montessori เป็นแนวทางการเรียนการสอนที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยมาเรีย มอนเตสซอรีผู้ก่อตั้งโรงเรียนสำหรับลูกคนงานรายได้น้อยแห่งแรกในอพาร์ตเมนต์ในกรุงโรมในปี 1907 โดยเธอตั้งชื่อโรงเรียนว่า Casa dei Bambini ซึ่งมีความหมายว่าบ้านสำหรับเด็ก บ้านแห่งแรกนี้มีเพียงโต๊ะครู เตา กระดานดำ เก้าอี้ โต๊ะกลุ่มสำหรับนักเรียนและตู้เก็บเอกสารซึ่งเต็มไปด้วยสื่อการสอน ซึ่ง Montessori ทำขึ้นด้วยตนเองในช่วงแรกๆ ที่เธอกำลังศึกษาหาวิธีการสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางสมอง กิจกรรมที่สอนภายในโรงเรียนแห่งนี้ประกอบไปด้วยการฝึกดูแลตนเอง เช่นการแต่งตัว การดูแลสิ่งแวดล้อม เช่นการปัดกวาดและการทำสวน นอกเหนือจากนั้นเด็กๆยังสามารถเล่นหรือทำกิจกรรมอื่นๆได้ตามชอบ Montessori ไม่ได้เป็นผู้สอนเด็กๆด้วยตนเอง แต่เธอจะคอยดูแลการสอนของคุณครู Montessori สังเกตว่าเด็กๆมักตั้งใจจดจ่อกับกิจกรรมและทำมันซ้ำๆ เมื่อเด็กมีโอกาสได้เลือกทำกิจกรรมเอง พวกเขาจะสนใจในกิจกรรมและสิ่งของที่ใช้ในชีวิตจริงมากกว่าของเล่น ขนม หรือรางวัลอื่นๆทั่วๆไป และจะค่อยๆเรียนรู้หน้าที่และความรับผิดชอบของตนด้วยตัวเอง Montessori ได้ข้อสรุปว่าเด็กๆจะเรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตนเอง และกลายเป็นผู้เรียนที่กระตือรือร้นเมื่อพวกเขาถูกปล่อยให้ทำสิ่งต่างๆอย่างอิสระ เธอเริ่มมองคุณครูเป็นเหมือนผู้ที่ช่วยคอยสนับสนุนให้เด็กๆเคลื่อนไหว และทำกิจกรรมได้อย่างอิสระภายใต้ขอบเขตและสิ่งแวดล้อมที่ถูกเตรียมขึ้น เป้าหมายคือการสร้างเด็กให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีอิสระ มีความรับผิดชอบและใฝ่เรียน หลังจากนั้นไม่นาน Montessori ก็เริ่มเดินทางไปทั่วโลกเพื่อเผยแพร่แนวคิดของเธอให้กับนักคิดและนักการศึกษารุ่นใหม่ นักประดิษฐ์อย่างอเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบลและโทมัส แอนดิสันคือหนึ่งในผู้สนับสนุนคนแรกๆของเธอ นอกจากนี้ยังมีจิมมี่ เวลจากวิกิพีเดีย เกเบรียล กาเซีย มาเกส และ2ผู้ก่อตั้ง Google แลร์รี่ เพจ และเซอร์เกย์ บรินอีกด้วย ปัจจุบันคำว่า Montessori มักสื่อถึงวิธีการสอนมากกว่าชื่อโรงเรียน และด้วยความที่ไม่มีการสงวนสิทธิ์ในการใช้ชื่อใดๆ ทำให้ทั่วโลกหยิบยืมแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ จนเกิดเป็นโรงเรียน Montessori หลากหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นชื่อภูมิปัญญาและสื่อการสอน ซึ่งถูกดัดแปลงไปใช้ในโรงเรียนอนุบาล ประถม หลักสูตรสำหรับเด็กพิเศษ หรือแม้แต่หลักสูตร 12 ปีเต็มรูปแบบ แม้แต่ผู้ปกครองบางคนยังนำไปปรับใช้ในการศึกษาโดยครอบครัวอีกด้วย หลักสูตร Montessori ส่วนใหญ่จะมีลักษณะดังนี้ นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้อย่างอิสระ ใช้ห้องเรียนแบบเปิดทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ใช้สื่อการสอนแบบเฉพาะของ Montessori นักเรียนหลากหลายอายุเรียนรวมกัน 0-3 ปี 3-6 ปี หรือ 6-12 ปี เพื่อให้เด็กๆเรียนรู้กันและกัน ชั่วโมงเรียนต่อเนื่องโดยส่วนใหญ่จะประมาณคาบละ 3 ชั่วโมง ไม่มีการตัดเกรดหรือการให้การบ้าน และครูผู้สอนที่ผ่านการอบรม มาเรีย มอนเตสซอรีเคยกล่าวไว้ว่า อย่าช่วยเด็กทำในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำเองได้ คุณคิดอย่างไรกับแนวคิด Montessori นี้ แบ่งปันความคิดเห็นกับเราในกล่องข้อความด้านล่าง